สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง สาวรุ่งก็ห่างหายไปโดนพี่น้องหายไปหลายมื้อเนาะ มื้อนี้สิมากินตำหมี่ขาวพี่น้อง ตำหมี่ขาว ผักก็มีผักสลัดพี่น้องมีแคบหมูหรือว่าเขียบหมูเนาะ สาวรุ่งก็ห่างหายไปหลายมื้อสิกินนำสิเว้าให้พี่น้องให้น้องพี่น้องฟังไปนำเนาะว่าสาวรุ่งหายไปไสหลายมื้อเนาะ กินไปพร้อมเว้าไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มือเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอดีหม่องสาวรุ่งเฮ็ดเวียกพี่น้อง เม็ดยายที่อยู่เฮือนอั่นหม่องสาวรุ่งเฮ็ดเวียกยายเพิ่นเสีย ถ้าเป็นฝั่งนี่บ้านบ่าวน้อยนี่เอิ้นแม่ตู้เนาะ เพิ่นเสียพี่น้อง สาวรุ่งก็เลยติดงาน ก็ได้บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปหยังเลยเนาะ ถามว่าหายไปหลายมื้อ มันก็แล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอา กระดูกขี้เถ้านั่นที่จุดแล้วหรือว่าเผาแล้วเนาะ เอาไปลอยแม่น้ำโขง นั่งเรือไปสาวรุ่งก็ได้ไปคือกัน ห่างหายไปหลายมื้อบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยายผู้เพิ่นเสียเพิ่นได้ แปดสิบแปดปีพี่น้อง เพิ่นอายุได้แปดสิบแปดปีเพิ่นก็เฒ่าหลายแล้วพี่น้อง สาวรุ่งก็กลับดึกคุมื้อพี่น้อง กลับ ห้าทุ่มหกทุ่มหรือว่าสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงกลางคืนเนาะ แล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ว่าสิมากินนำเว้าให้พี่ให้น้องฟังนำ ว่าสาวรุ่งก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องเบิดสุคนอยู่พี่น้อง พญาติผู้เฒ่าพี่น้องไว้สลา ลุงก็หัวก็เลิกเวียกมาพี่น้อง แล้วแวะซื้อตำหมี่ขาวมากิน บ่าวน้อยก็บ่มีเวลาขับรถพี่น้องบ่ว่างเลยช่วง แล้วงานสาวรุ่งก็ฟ้าวมา มาแวะซื้อตำเนี่ยพี่น้องมานั่งกิน เว้าให้พี่ให้น้องได้ฟัง บ่ได้ตำเผ็ดหลายพี่น้อง ตำใส่ปลาหมึกฮอทดอก คนเฮาบ่มีหยังแน่นอนดอกพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นยังอยู่ได้ตั้งว่าฮอดแปดสิบแปดปี พี่น้องเหลือหน่อยหนึง โอ้ยอิ่มหลายพี่น้องแซ่บหลาย สรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง บ่ถิ่มบ่ปาบ่าวน้อยสาวรุ่ง สรุ่งก็ขอโทษขออภัยเนาะบ่บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยว่าคาเนาะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ